สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักกันเช่นเคยนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้พูดคุยกับคุณหมอเรื่องของภูมิแพ้อาหารกันมาแล้วนะคะในวันนี้เราจะมาพูดถึงการแพ้ทางผิวหนังกันบ้างนะคะซึ่งมีได้หลายสาเหตุแล้วก็ลักษณะอาการจะเป็นยังไงนะคะในวันนี้เราคงอยู่กับนายแพทย์กันย์ พงษ์สามารถนะคะนายแพทย์ชำนาญการหน่วยโรคภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันวิทยาและรูมาติซึมค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอมาพบกันอีกครั้งนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้ให้ความรู้ในเรื่องของการแพ้เกี่ยวกับอาหารกันไปแล้วในวันนี้จะพูดถึงแพ้เกี่ยวกับผื่นผิวหนังซึ่งเรียกว่าเป็นโรครำคาญนะคะมันทำให้แบบรำคาญทั้งเด็กเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยเห็นแล้วก็ ทำยังไงก็ไม่หายไปสักทีต้องถามคุณหมอนิดนึงว่าสาเหตุส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวพันกับอาหารด้วยหรือเปล่าคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับภูมิแพ้ทางผิวหนังเนี่ยคือมีสาเหตุมากมายหลายอย่างแม้กระทั่งพวกบางกลุ่มที่ไม่ทราบสาเหตุก็มี
อืม
บางกลุ่มก็เป็นสาเหตุจากพวกแพ้ภูมิตัวเองก็มีแต่ว่าสำหรับไอ้พวกสารแพ้จากภายนอกเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วที่สัมผัสกับทางผิวหนังเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
พวกกลุ่มผื่นสัมผัสนะฮะก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ได้เกี่ยวกับอาหารใดๆเลยแต่ว่า
อืม ค่ะ
พวกกลุ่มแพ้ที่เป็นผื่นอะโทปิกที่อาจจะเจอโดยเฉพาะยิ่งที่เจอในเด็กเล็กๆเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับอาหารบางชนิดได้นะครับอย่างเช่น
อืม
อย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องของการแพ้นมวัวเนี่ยบางคนก็ปรากฏอาการแบบเป็นผื่นแพ้ผื่นอะโทปิกเนี่ยได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับผม
และอย่างที่แพ้ทั่วๆไปที่ไม่เกี่ยวกับอาหารคุณหมอบอกว่าแพ้จากการสัมผัสหรืออะไรอย่างนี้เช่นอะไรบ้างคะ
ครับ เช่นบางคนแพ้พวกไอ้นิกเกิลนะฮะโลหะต่างๆหรืออย่างบางคนที่
อ่า
พกใส่เหรียญไว้ในกระเป๋าแล้วก็มีผื่นคือตามที่ตรงจุดที่สัมผัสขึ้นมาบางคนแพ้พวกกลุ่มยางนะฮะใส่รองเท้ายางแล้วก็มี
ค่ะ อืม อ๋อ
รอยแพ้ที่ปรากฏตรงจุดที่สัมผัสกับ
ค่ะ
ยางตรงนั้นนะครับก็เป็นไปได้ครับก็
อืม แล้วอย่างแพ้ภูมิตัวเองนี่เป็นยังไงคะ
พวกกลุ่มแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยก็คือภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยฮะ
ค่ะ
เราแทนที่จะ ทำลายพวก สิ่งแปลกปลอมหรือว่าพวกเชื้อโรคที่เข้ามาเนี่ยปรากฏว่าเรากลับแยกแยะไม่ได้ว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นโปรตีนของเชื้อโรคหรือว่าเป็นเนื้อเยื่อของตัวเองพอเวลาที่
อืม
ภูมิคุ้มกันเริ่มทำงานผิด ไปจากปกติแบบนี้เนี่ยมันก็หันกลับมาทำลาย เนื้อเยื่อของตัวเองส่วนใหญ่ก็อาการที่ปรากฏอาจจะเป็นทางผิวหนังก็ได้อาจจะเป็นทางข้อก็ได้หรืออาจจะเป็นอวัยวะใดๆก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ครับ
ลักษณะอาการมันเป็นยังไงอะคะ
ก็ ส่วนใหญ่สมมติสำหรับเรื่องของแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยครับก็ จริงๆก็มันกว้างมากเลยครับว่า
อืม
บาง เราแบ่งกลุ่มนี้ออกเป็น สองประเภทใหญ่ๆคือเป็นที่อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งกับเป็นที่เป็นหลายๆระบบอวัยวะนะครับยกอย่างเช่นที่เจอบ่อยๆอย่างเช่นถ้าเป็นที่อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเนี่ยยกอย่างเช่นบางคนที่เป็นโรคของไทรอยด์นะก็เป็นแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งกัน ที่ มีความผิดปกติของไทรอยด์ฮอร์โมนที่มันเกิดจากไอ้ตัวภูมิคุ้มกัน
อืม
ต่อไอ้ เนื้อเยื่อบางตัวของต่อมไทรอยด์หรือว่าพวก แพ้ภูมิตัวเองทางผิวหนังบางคนที่มีผิวหนังลอกเป็นผื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจ
อืม
จะมาปรากฏอาการเฉพาะที่แบบนี้ได้หรือว่าในพวกกลุ่มโรคที่เป็นทั้งระบบหรือหลายๆระบบอวัยวะที่คนรู้จักมากที่สุดคงจะเป็นโรค
ค่ะ
SLE นะฮะหรือว่า Systemic Lupus Erythematosus ก็เหมือนอย่างที่คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม อืม
อาจจะโอ้อันนี้มีอาการได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นอาการทางผื่นผิวหนังแพ้แสงปวดตามข้อนะฮะหรือไม่ก็มีไตอักเสบ
ค่ะ โอ้โห
ครับอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไตวายอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือหลายๆอย่างรวมกันไปหมดเลย
ใช่ครับหลายๆอย่างครับ
ค่ะ และอย่างลักษณะของอาการอย่างภูมิแพ้ผิวหนังทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันจะเริ่มจากความรุนแรงน้อยๆไปจนถึงมากสุดนี่เป็นระดับไหนอะคะ
ก็ พวกอย่างสมมติถ้าเกิดเป็น มันโหอันนี้พูดยากมากนะเพราะมันกว้างจริงๆครับอย่างโรคที่มีความรุนแรงน้อยๆอย่างเช่นอย่างผื่นอย่างผื่นคันอย่างพวกตุ่มยุงกัดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ค่ะ ค่ะคืออย่างแพทเคยเจอเด็กๆที่แบบชอบเป็น
โอเคครับ
ผื่นตามข้อพับเป็นคือเป็นตลอดปีเป็นไม่หายเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นหนึ่งในอาการ
ครับ ครับ อันนั้น ใช่ครับอันนั้นก็เป็นผื่นแพ้ที่เรียกว่ากลุ่มไอ้ atopic eczema นะครับซึ่งก็เจอได้บ่อยครับในเด็กเล็กๆก็อย่างที่เรียนว่าในบางกลุ่มอาจจะสัมพันธ์กับอาหารในบางกลุ่มก็ไม่สัมพันธ์กันกับอาหารแต่ว่าอาจจะสัมพันธ์กับไอ้พวกสารแพ้บางอย่างในอากาศยกอย่างเช่นไรฝุ่นเป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้จะมีโอกาสที่จะหายไปไหมคะหรือว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ไปตลอด
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ย ลักษณะของโรคพวกนี้ครับพออายุมากขึ้นโตขึ้นแล้วมันก็จะเปลี่ยนฟอร์มไปดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นอย่างตอนเด็กเล็กๆเนี่ยบางทีก็จะเป็นผื่นปรากฏตามที่แก้มนะครับแล้วก็ตามแขนขาซึ่งจะเป็นแบบบริเวณที่บริเวณด้านนอกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเริ่มเป็นปรากฏตามข้อ
อืม อ่าฮะ อ่า ข้อพับอืม
พับนะฮะแล้วพอยิ่งโตขึ้นบางทีก็จะเหลือผื่นอยู่นิดๆหน่อยๆตามคางหรือว่ามือเท้านิดๆหน่อยๆก็จะดู
อืม ค่ะ
ดีขึ้นนะฮะน้อยลงไปเรื่อยๆครับ
อืม ค่ะแล้วพูดถึงเวลาที่มีลักษณะอาการแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพ้อะไรก็ตามคุณหมอมักจะให้ทานยาแก้แพ้คือบางคนเนี่ยต้องทานเป็นปีๆทานต่อเนื่องพอหยุดทานปุ๊บมาอีกละหยุดทานปุ๊บแล้วไอ้ยาตัวเนี้ยสงสัยว่ามันจะมีการสะสมหรือว่ามันจะมีผลข้างเคียงอะไรกับเด็กไหมคะถ้าทานเป็นปีๆอะค่ะ
ครับ จริงๆเราต้องเรียนว่าไอ้ safety profile ของยากลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับคือว่าจริงๆสามารถถ้าเราไม่ได้ทานเองฮะคืออยู่ในความดูแลของแพทย์ให้ในโดสที่ถูกต้องเนี่ยสามารถทานต่อเนื่องกันระยะยาวๆได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ อือฮึ
ในขั้นตอนการรักษาโรคกลุ่มนี้เนี่ยเรา บางคนเนี่ยเราใช้ยาทาหรือยาทาเฉพาะที่เนี่ยก็เพียงพอแล้วบางคนจำเป็นต้องกินยาด้วย เราก็ใช้ตามความจำเป็นหรือบางคนที่กินยาแล้วไม่ดีเนี่ยเราอาจจะเลือก วิธีอื่นๆที่มาช่วยหรือว่าอาจจะเลือกยากลุ่มอื่นที่อาจจะ
อืม
ได้ผลดีกว่าเข้ามาช่วยได้ก็วิธีรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
อาจจะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคแล้วก็การตอบสนองในต่อการให้ยาเบื้องต้นแต่ว่าคงสมมติในเด็กที่ยกตัวอย่างเช่นในเด็กที่ใน
อือฮึ
รายที่แพ้ ไรฝุ่นเนี่ยครับและเป็นผื่น atopic เนี่ยแบบรุนแรงเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยซึ่งไม่กี่ปีมานี้เองครับใน
อืม
American Academy เนี่ยก็ มีไอ้ recommendation แล้วว่าการให้วัคซีนภูมิแพ้นะหรือการทำ immunotherapy เนี่ยก็อาจจะช่วยเด็กในกลุ่มนี้ด้วยทำให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องได้รับพวกยากดภูมิคุ้มกันอะไรๆมากนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อา อืมวัคซีนตัวที่ว่านี้เนี่ยเป็นยังไงคะต้องรับตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
นะครับ มันเป็นโปรตี มันเป็นโปรตีนจากสารแพ้ครับที่เราสกัดมาแล้วก็เอามาฉีดกระตุ้นภูมิคุ้มกันเด็กครับทำให้ภูมิคุ้มกันเขาตอบสนองต่อการสัมผัสไอ้สารแพ้พวกนี้เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
เปลี่ยนไปจากเดิมหรือว่าอาการ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการผื่นพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ
อืม คืออันนี้จำเป็นต้องฉีดตั้งแต่เหมือนวัคซีนเด็กแรกเกิดไหมคะหรือว่าพอโตขึ้นค่อยฉีด
ไม่จำเป็นครับคือเมื่อ จริงๆแล้วเนี่ยเรามักจะเลือกในคนที่เป็นจนอายุโตหน่อยละแล้วก็ปกติเนี่ยอย่างที่เรียนว่าผื่นพวกนี้พอยิ่งโตขึ้นยิ่งดีขึ้นแต่จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่โตขึ้นแล้วก็ไม่ดีโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มที่แพ้ไรฝุ่นอย่างที่เรียนเนี่ยครับว่า
อืม ค่ะ
เราอาจจะใช้วิธีนี้ช่วยเขาได้ครับ
อืมซึ่งอย่างที่เคยแพทเคยได้ยินมาว่าอาจจะมีการฉีดทุกเดือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคือตัวนี้หรือเปล่า
แรกๆเนี่ยเราจะฉีดถี่กว่านั้นครับบางคนแรกๆเราจะฉีดทุกสัปดาห์แล้วหลังๆเนี่ยก็จะเริ่ม ยาวขึ้นยาวขึ้นไปเป็นฉีดทุกเดือนอย่างที่ว่าครับ
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าเด็กมีร่างกายแข็งแรงขึ้นมีการออกกำลังกายมีอะไรเขาจะสามารถสร้างภูมิที่จะมาป้องกันลักษณะอาการแพ้อย่างนี้ได้ดีขึ้นไหมคะ
ก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วอย่างที่เรียนครับว่าโตขึ้นก็มักจะดีขึ้นอยู่แล้ว
มันจะดีขึ้นเองอืม
ครับ แต่ว่ายกเว้นในบางคนจริงๆในแบบไอ้ selected case ที่เรา ติดตามดูระยะหนึ่งแล้วโอ้โหเขาดูแล้วไม่มีวี่แววว่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ยเราจะเลือกวิธีพวกนี้ให้เขา
อืม ค่ะ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะยังไงคุณผู้ชมเนี่ยต้อง ดูลูกอย่างใกล้ชิดละกันว่าเข้าข่ายแบบไหนต้องการความดูแลหรือว่ารักษาแบบไหนนะคะก็คือจะต้องมาปรึกษาหมอนะคะไม่ใช่ลูกมีอาการแพ้ปุ๊บซื้อยาทานเองทายาเองอะไรต่างๆอันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแต่ละกรณีด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะมาให้ความรู้กับเรานะคะคุณผู้ชมคะมาพบกับช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้แพทย์และคุณหมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ